สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง อ้ายแมนV2 channel นะครับ ก็จะมีพืชผักสวนครัวมากมายเลยนะครับ ที่เรากินเป็นประจำทุกวันเนาะ แล้วก็ที่เราต้องออกไปซื้อหานี่ก็จะอยู่ในสวนนี้เยอะนะครับผม มีมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นผักที่กินได้ทั้งนั้นนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้รู้จักกับผักตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับ อันนี้มันคือยอดแซวครับพี่น้อง ยอดแซวยอดแซวนี้ก็จะ มันจะมีรสชาติขมๆนะครับพี่น้อง ขม มันจะไปกินดิบก็ไม่ได้นะครับ ต้องไปแกงเนาะไปแกง แกงก็จะ ตัดส้มมะขามนิดๆนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการตัดเอาไปแกงนะพี่น้อง แกงยอดแซวนะครับ นี่ครับ ก็ไม่รู้ว่า เป็นมาอย่างไรนะครับ แต่ว่าพ่อแม่พากินมานะครับ ยอดแซว คนทางนี้เขาก็จะรู้จักกันดีนะครับ พอถึงหน้าแล้งก็จะมียอดแซวนี่แหละครับ ขึ้นมาให้แกงเนาะแกงสับปะย่างก็ได้นะครับ หรือว่าจะแกงเฉยๆก็ได้ครับ แกงผสมผสานเนาะมันจะมีผัก หลายอย่างเราก็ใส่รวมๆกันไปนะครับ แต่ผักตัวนี้ก็จะออกรสชาติขมๆครับพี่น้อง <coughs> ขมแต่คนไม่ชอบขมก็อาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ผมน่าชอบนะครับ เพราะว่ามัน อร่อยนะมันขมอร่อย มันไม่ได้ขมแบบเหมือนสะเดานะ มันขมหวานๆนะครับพี่น้อง นี่ครับยอดแซว <coughs> ที่เห็นเขียวๆนู่นก็จะเป็นยะนางครับนั่นนะยะนาง แล้วก็จะมียอดแซวยอดสลิดยอดอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาไปทำแกงก็จะมี ผักชะอมนะครับ แล้วก็ยอดแซวแล้วก็ยอดสลิดนะครับผม ยอดสลิดแล้วก็ยอดกระถินนะผักกันโตงนะครับ วันนี้เราจะ เอามาแกงกันนะครับ คนที่แบบ ชอบผักนี่ก็จะ ต้องชอบแน่นอนผมว่านะ เพราะว่าผักแซวนี่มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆยาระบายเหมือนกันนะครับ เหมือนเรากินผัก ตำลึงเหมือนกันเนาะมันจะเป็นคล้ายๆระบาย เพราะมันมีรสขมอยู่นะครับ โอเคครับพี่น้องวันนี้ก็ พาพี่น้องมาดู ยอดแสวนะครับยอดแสว นี่แหละครับยอดแสว เวลากินเราก็ต้องม้วนเข้าไปทั้งโก่งทั้งกลางมันนี่เลยนะครับมันจะขมมันๆนะครับอร่อย โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้แล้วครับผมวันนี้คุยเรื่องยอดแซวครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับผม